ทุกท่านนี่ปูนปูนหาทุกคนอยู่ตรงข้างทางรถไฟตรงนี้เลยทุกคนจริงๆปูนปูนก็บอกมีสองสาขาในเมืองเลยแต่ว่าไปตรงสะพานสะพานดำโรงพยาบาลสระบุรีทุกคนแต่นี้ปูนปูนจะอยู่ใกล้กับรถไฟสระบุรีเห็นไหมฮะเส้นทางรถไฟทุกคนจะเราเดินมาโดยที่แบบว่าเหมือนกับ โอ้โหโชคดีอะ่ะเดินมาก็ได้เห็นร้านป้นปูนเอ๊ะมันสอดคล้องกับรถไฟที่เรากําลังตามหาพอดีเลยนะฮะ้องเข้าเมืองสักหน่อยหนึ่งเพราะเราพักที่แกรนพกษาซีริเนี่ยทุกคนเราเดินมานะเดินมาจากแกรนพกษาซีริเพื่อจะชมเมืองบรรยากาศสระบุรีมาเจอปูนปูนจะพลาดได้ไงทุกคนนี่หาเมนูนะฮะ เมนูเพิ่มไข่มุกเพิ่มเฉาก้วยเพิ่มบุกอะไรได้บทอเมริกาโน่น้ําพื่งอเมริกันน้ำส้มมันมีสารพัดเลยโซดงโซดาโซดาเมนูเฉาก้วยปั่นก็มีนะชานมไต้หวันบราวชูกา้าชาไทโกโก,โก้มีครบหมดเลยทุกคนนี่ฮะสตรอบเบอรี่ชีสเค้กนี่ฮะน้องเขาแล้วก็บรรยากาศในร้านนี้ในร้านนี้ก็นั่งได้สบายเลยทุกคนนะฮะนี่นี่หหรือสลูกสาคา1หนึ่งรือสเนี้ย อันนี้1เนาะแล้วก็สาขา2อ,อยู่ตรงสะพานดําตรงโรงพยาบาลสระบุรีทุกคนไปอุดหนุนนะตรงนั้นจะมีที่นั่งกว้างขวางกว่านี้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันต้องขยับขยายให้ใหญ่โตขึ้นนะฮะเป็นความสําเร็จที่ขยายเพิ่มนี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ออกไปทางซ้ายมือไปรถไฟนะฮะทุกคนจะได้จําแม่นว่าถ้าเกิดมาแถวนี้เมืองสระบุรีลงรถไฟปั๊บเนี่ยมาปูนปูนได้เลยฮะ,ะทุกคน่เมนูหลากหลายมากเลย นมาทุกคนน้องเขาน่ารักมากบริการแนะนําดีงามนะอันนี้เป็นคูณคูนทําไมคุณคูนยี่ห้อของใครเอ่ยขนมของที่นี่เหมือนกันเนาะจะเป็นแนวแบบคอนคอนเฟลทุกคนแล้วก็ขนมปังกรอบด้วยนั่งทานเย็นๆสบายๆตรงนี้เลยค่ะกันเองนะคะโอเคไลดเดอร์ก็เข้ามาตลอดอันนี้ไข่มุกค่ะทุกคนสั่งแบบดับเบิลได้เลยทุกคนแล้วก็ท็อปปิ้ง นะชาพีชก็มีค่ะชาพีชนมเหนียวแฟนตาลูอีโป้บํมวัวปั่นนี่บรรกาโน่ทุกคนรถมาดูสิชาเขียวเฉาป้วยปั่นอ๋อมีชาเขียวเฉาป้วยปั่นด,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 ด้วยหรอ เราขอลองอัน,นี้นะชาชาเขียวเฉากลวยปั่นซึ่งเป็นที่แรกในโลกที่เราเห็นนะฮะเราต้องลองฮะแล้วก็อันนี้ด้วยฮะปริ่นชีพีงอันนี้ก็ครั้งแรกในโลกเหมือนกันนะฮะที่เราจะได้ลองฮะแล้วก็ที่นี่ก็บราชูกานะฮะบราชูกาก็จะเป็นซิกเนเอร์ทุกคนนี่ค่ะตกลงหนูเป็นคนสระบุรีไหมลูกถ้าหนูก็ต้องรู้คําขวัญสระบุรีสิ จำยากมากหนูรู้ป่ะค่าวก่นดาวีเขาเุิต้นว่าอะไรนะอ๋อพระพุทธบาทเลขาเขื่อนป่าศักชนรสิธิ์แล้วก็อะไรนะเ,เกี่ยวกับเมืองอุตสา,าหกรรมแล้วก็ข้างตามด้วยกเกษตรสักอย่างสักอย่างตัวนี้จะจํายากแล้วก็ต่อไปก็จะมีนมดีกะหรี่ดังแล้วก็อะไรนะไล่ทานตะวันงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามด้วยเส้นทางชุมทางอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ให้สล้องจองกันเริ่มจํายากมากเพราะสระบุรีที่ของดีเยอะแล้วก็เขาใช้คําสัมผัสแต่ยาวๆไงฮะก็เลยอาจจะแต่จําได้ว่าจะมีเสอนป่าศักดิ์พระพุทธบาทสระบุรีเป็นชุมทางแล้วก็เมืองอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็เนี่ยนมดีกะหรีดังและที่สําคัญคือเออเขาเรียกว่าอะไรนะไร่ทานตะวัน อันนี้เรานึกว่าลบบุรีนะจริงๆสระบุรีมาเอาไปซะแล้วนะฮะลบบุรีนี่คือจริงๆก็เยอะอยู่นะไรดอกทันตะวันตอนหน้าหนาวใช่ไหมฮะนี่ฮะปูนปูนทุกคนสระบุรีนะฮะนอกจากจะมีของดีๆแล้วยังมีออร้านอารุณอร่อยอร็ดนะฮะก็คือชานงชานมคาเฟ่น,น่ารักน่ารักปูนปูนมีสองสาขามาได้นะฮะมาพักที่นี่นะฮะมานมัสการพระาธาตุวัดพระาธาตุเชิงเขาหนูเคยไปไหม หลวงพ่อรวยฮะอ่าไปแล้วรวยกลับมาทุกคนนะฮะเมืองนี้นะหลวงพ่อก็ดังอี้พี่ก็โชคดีไปด้วยเพราะว่าตอนแรกไม่รู้จักวัดเชิงเขาแล้วก็หลวงพ่อรวยเลยสาบานได้เพิ่งมารู้จักเอามื่อวานหลังจากที่ได้มาพักที่โรงแรมแกรนพฤกษาสิริก็เลยเอา้าอยู่ติดกันเลยห้องก็แบบเปิดหน้าต่างออกมาเห็นพระธาตุเหลืองอารามเลยทุกคนแลนะตรงนั้นจะเป็นเส้นทางเขาเรียกว่าเส้นทางบันเทิงอยู่นะแล้วก็แต่ว่าเดินมาตรงนี้ประมาณกิโลก,กว่าๆรือนะที่เดินมานะ พี่เดินมาจากเนี่ยหาพระธาตุเชิงเขามาแล้วก็ชมเมืองมาเรื่อยๆผ่านค่ายอดีสรนแล้วก็ถนนสุดบรรพัดแล้วมากินข้าวมันไก่รถโอชารถอะไรนะรถนิยมแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ก็เจอปูนปูนค่ะทุกคนปูนปูนเนี่ยชอบเมนูเมนูแบบโอ้โหเยอะมากดูสิทุทกคนสลัดสารพีแล้วก็เมนูเฉาปวยปั่นเนี่ยเราเพิ่งเคยพบเคยเห็นช่างคิดมากๆเออไม่มีที่อื่นนะตั้งแต่ถ่ายทํามาพบเจอมาเนี่ย ไม่เคยเห็นเอาเฉาก๊วนมาปั่นแบบนี้แล้วก็นี่มีรัตชาถั่วแดงปั่นด้วยนะนี่คือแล้วก็นี่กาแฟมะพร้าวปั่นสูตรเวียดนามด้วยทุกคนอ่าอันนี้ก็เป็นเมนูใหม่นะฮะเป็นกาแฟมะพร้าวปั่นสูตรเวียดนามน้ำมันมะพร้าวสดปัน่นอุ้ยอันนี้คือระดับโลกไม่เคยเจอแล้วก็บลูเบอรี่ปั่นอันนี้ก็เขาไม่ค่อยเห็นอืมแต่นอกนั้นก็ มีบ้างที่ที่อื่นเขาอาจจะมีแต่ที่นี่คือเมนูที่ฉีกแนวแซบออกมานะฮะทุกคนนี่ฮะมีแบบเมนูพิเศษครีเมียมเมนูนมวัวแท้สารพัดสารพค่ะนะฮะทุกคนเข้าใจตั้งร้านนะฮะปูนปูนไม่รู้เลยว่าเป็นรถไฟนะอยู่ข้างทางรถไฟนะฮะทุกนะคน นี่ฮะทุกคนดูสินี่ฮะบรรยากาศทุกคนอุย้ยจิตวิญมากเลยดูสิเดี๋ยวเราส่งอีพีนี้ก่อนนะฮะทุกคน